สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนขั้นตอนการสร้าง Hyperlink MapTips และ HTML นะคะ ขั้นตอนแรกเปิดโปรแกรม ArcMap รอโปรแกรมทำการประมวลผลสักครู่นะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้ให้กด Cancel จากนั้นทำการ Connect Folder เมื่อเรา Connect Folder แล้วให้เราทำการลากข้อมูลมาเลยค่ะ จากนั้นให้คลิกขวาที่ข้อมูลที่เลือก ไปที่ Property เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ ให้ไปที่ Symbology จากนั้นกด Character ตรง Value File ให้เลือก Name เลือกสีตามต้องการนะคะ จากนั้นกด Add All Value โอเคค่ะ จากนั้นไปที่อำเภอ คลิกขวาที่ Label Feature จะปรากฏชื่อของแต่ละอำเภอนะคะ ต่อไปเป็นการสร้าง Hyperlink ซึ่งทำได้ สอง วิธีนะคะ วิธีที่ หนึ่ง โดยการทำการกด Identify จากนั้นเลือกพื้นที่ที่เราจะลิงก์ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ คลิกขวาที่อำเภอประจันตคาม จากนั้นคลิก Add Hyperlink โดยหน้าต่างโปรแกรมจะปรากฏลิงก์ขึ้น สอง ช่อง ช่องแรกจะเป็น Link to a Document คือการลิงก์ข้อมูลมาตัวเครื่อง ส่วน Link to ยู อาร์ แอล คือการ Copy ยู อาร์ แอล ของแต่ละเว็บมาวาง จากนั้นทำการเลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเครื่องเราได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยค่ะ จากนั้นกดสัญลักษณ์ Hyperlink ทำการลิงก์เมื่อสักครู่ ก็จะขึ้นหน้าต่างใหม่ที่เราทำการลิงก์ หลังจากนี้ทำการนำข้อมูลด้วยลิงก์ของ ยู อาร์ แอล จากนั้นเลือกเครื่องมือ Identify เลือกที่อำเภอนาดี จะขึ้นหน้าต่าง Identify คลิกขวาที่อำเภอนาดี เลือก Add Hyperlink คลิกที่ Link to ยู อาร์ แอล เป็นการ Copy ลิงก์จากเว็บ จากนั้นทำการ Copy เว็บมาได้เลยค่ะ เลือกโอเค ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยค่ะ จากนั้นกดเครื่องหมาย Hyperlink ให้เลือกข้อมูลที่เราทำการลิงก์เมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างที่เราทำการลิงก์นะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการ Hyperlink ขั้นตอนที่ สอง อันดับแรกเลือกเครื่องมือ Identify คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลอำเภอ ไปที่ Property หลังจากนั้นกด Display ในส่วน Hyperlink คลิก Support Hyperlink ค่ะ เราจะทำการเชื่อมด้วย Document จากนั้นกดที่ Drop Down List เลือก Hyperlink จากนั้นกดโอเค จากนั้นคลิกขวาที่อำเภอ ไปที่ Open Attribute Table จะขึ้นตาราง จากนั้นคลิกที่เครื่องมือ Editor ไปที่ Start Editing Copy ข้อมูลได้เลยค่ะ เมื่อวางเสร็จแล้ว เมื่อวางเสร็จแล้วกด Editor Save Editing แล้วก็ Stop Editing ค่ะ ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยค่ะ คลิกที่เครื่องมือ Hyperlink แล้วนำเครื่องมือ Hyperlink ไปคลิกที่ข้อมูล จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างที่เราทำการลิงก์ไว้ ต่อไปเป็นการสอนการสร้าง MapTips ขั้นตอนแรกคลิกขวาที่อำเภอ เลือก Property เมื่อขึ้นหน้าต่าง Layer Property ไปที่ Display เลือก Show MapTips ในช่องไฟล์ เปลี่ยนเป็น Area จากนั้นกดโอเค เมื่อเมาส์ชี้จะปรากฏพื้นที่ของแต่ละพื้นที่นั้นๆ ต่อไปการสร้าง HTML Pop-up ขั้นตอนการทำคลิกขวาที่อำเภอ ไปที่ Property จากนั้นเลือก HTML Pop-up เลือก Add a Table กดโอเค หลังจากนั้นกดเครื่อง HTML Pop-up บนแถบเครื่องมือ Toolbar เมื่อเราทำการคลิกไปที่พื้นที่นั้น จะขึ้นหน้าต่างแสดงข้อมูลของพื้นที่นั้นๆนะคะ เสร็จแล้ว ทำการปิดหน้าต่างได้เลยค่ะ กลุ่มดิฉันขอจบการสร้าง Hyperlink MapTips และ HTML เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ